เด็กหญิงชีแสงเชย กำลังศึกษาวิชานิเทศศิลปะปีสองทับหนึ่ง วันนี้จะมานำเสนอภาษาไทยวันละคำคำว่า กาบ อ่านว่ากาบ ความหมายนะคะหมายถึงคำประพันธ์ร้อยกรองประเภทหนึ่งมีหลายชนิด เช่น กาพย์ยานี เป็นต้นค่ะ ลักษณะความเป็นคำนามค่ะ
อ่าสวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ อ่า ยังไม่ชัดเจนนะครับสวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ อ่าไม่ต้องมีตานะครับเราไม่ได้เป็นโรคตานะครับสวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้ภาษาไทยวันละคำเสนอคำว่า อะไรเอ่ย คำว่าอะไรครับ กาสิ คำว่าอะไรครับ คำว่ากาบนะครับ อ่านว่ากาบกาบเป็นลักษณะคำนามนะครับ ครูจะไม่ยกตัวอย่างว่า กาบนี้นะเกี่ยวถ้าเป็นในด้านภาษาไทย ส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับ คำประพันธ์ร้อยกรองประเภทหนึ่งมีหลายชนิดเช่นกาบยานีนะครับ จะมีจังหวะ คล้ายๆกับฉันแต่ไม่บังคับครุ ครุละหูครุคือหนักละหุ ละหูคือเบา นะครับก็จะมีกาบอะไรบ้างกาบยานีกาบฉบังกาบสุรางคณานะครับวันนี้ภาษาไทยเสนอเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
Good morning, I'm My name is Pachara Buachirai. My nickname is Kao. Our word today is cow. Let's spell cow. C O W cow. Let you in the second. Can you come here, please? Thank you.
Okay, good morning, students. All right, so today is Thursday. Okay, so today's day and our new word, which is calm. Okay, everybody say calm. Say it again, calm. Okay, let's spell the word calm. C O M E. Come. Say it again. Come. Okay, so now let's use in a sentence. Can you come here, please? Again, can you come here, please? Uh, one more time. Can you come here, please? Okay, thank you and have a nice day.
สวัสดีค่ะ มัธยมกลับห้องไปแล้วเหรอคะไม่ได้ สวัสดีค่ะ วันนี้คำว่าอะไรคะ แปลว่า อ่านะคะ ประโยคว่าไงลูก ประโยคนี้แปลว่าอะไร เป็นการถามแบบอะไรคะ แบบสุภาพหรือถามแบบขอร้องก็ได้นะคะ Can you come here please แปลว่าอะไรคะ You แปลว่าอะไร คุณ come แปลว่า มา here แปลว่า ซึ่งประโยคนี้ก็จะแปลว่าอะไรคะ คุณมาที่นี่ได้ไหมนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
大家好，我叫พิชยาพิเศษมีหก听我们来说来来 来来แปลว่ามาประโยค他来学校了แปลว่าเขามาโรงเรียนแล้ว 谢谢大家。
同学们好。วันนี้คำศัพท์คำว่าอะไรคะ หลาย หลาย หลายแปลว่า มานะคะ ประโยคก็คือ他来学校了他แปลว่า แปลว่า เขา นะคะ หลาย แปลว่า学校แปลว่า โรงเรียนนะคะเหลอก็คือแล้วถ้าหลาย学校了แปลว่า เขามาโรงเรียนแล้วค่ะ再来说一遍他来学校了ฝั่งมัธยม他来学校了เอาใหม่他来学校了好，谢谢大家。